บทที่ 7200 7201 ในช่วงบ่ายครอบครัวทั้งสามคนของกูชิวอี้และเย่เฉินก็ได้มาที่บ้านของตระกูลเย่ ป้าของเย่เฉินเย่ชางมินก็กำลังยุ่งตลอดทั้งวันในการเตรียมอาหารเย็นสำหรับต้อนรับครอบครัวนี้ นับตั้งแต่ที่เย่เฉินปราบว่านโพจุนในภูเขาเย่หลิง เย่ชางมินก็พยายามหาโอกาสในการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับหลานชายของเธอ วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถของเธอ เธอจึงยุ่งอยู่กับการวิ่งไปวิ่งมาและทำงานหนักเป็นพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นในฐานะสมาชิกคนเดียวที่ได้รับเชิญจากกลุ่มที่สองของตระกูลเย่ เธอรู้สึกภูมิใจมาก มันจะดีๆถ้าเธอสามารถตั้งหลักในรุ่นที่สองของตระกูลเย่ได้ นั่นคือรุ่นของพ่อของเย่เฉินบางทีเธออาจสามารถเข้าถึงทรัพยากรเพิ่มเติมในตระกูลเย่ได้ในอนาคต ท้ายที่สุดแล้วก่อนหน้านี้เย่เฉินรู้สึกผิดหวังกับลุงและลูกพี่ลูกน้องของเขามาก ดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสดีสำหรับเธอที่จะได้ยืนหยัด เย่จงฉวนรักลูกสาวของเขามากแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้นำตระกูลเย่แล้ว แต่เขาก็ยังอยากจะช่วยเย่ชางมิน หลังจากที่เตรียมอาหารเย็นมื้อใหญ่ของครอบครัวอย่างหรูหราเสร็จแล้ว เย่เฉินก็ได้ขับรถธุรกิจและพากูชิวยี่มาที่บ้านของตระกูลเย่ กู่หอยานจงและภรรยาตามมาด้วยรถอีกคัน หลังจากที่รถเข้าประตูแล้วเย่ชางมินก็ช่วยเหลือชายชราและพากันเดินไปที่ลานบ้านเพื่อทักทายกับพวกเขา ในทางทฤษฎีชายชรามีสุขภาพแข็งแรงดีและไม่ต้องการการสนับสนุนจากเธอเลย แต่เย่ชางมินยังคงหวังที่จะนำเสนอภาพที่กลมกลืนกันของพ่อที่รักลูกและลูกสาวที่กตัญญูต่อหน้าเย่เฉินและครอบครัวกู่ ดังนั้นเธอจึงต้องใส่ใจมาก ไม่เพียงเท่านั้นเย่ชางมินผู้ชอบมีใบหน้าที่บูดบึ้งอยู่เสมอ ยังคงมีรอยยิ้มที่กระตือรือร้นเหมือนกับพนักงานขายตั้งแต่ต้นจนจบในวันนี้ และถึงแม้ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเธอจะดูเหมือนแข็งเทื่อไปเล็กน้อยก็ตาม เมื่อเห็นเย่เฉินจอดรถก่อนเธอจึงช่วยชายชราเข้าไปทันทีทันใดนั้นเย่เฉินและกูชิวยี่ก็ผลักประตูเปิดและลงมา เมื่อเห็นเย่เฉินเย่ชางหมินก็ยิ้มทันทีและพูดอย่างกระตือรือร้นว่า โอ้เฉินเอ๋ออยู่ที่นี่และหนานหนานก็อยู่ที่นี่ด้วย เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยกูชิวยี่ที่อยู่ข้างๆเขายิ้มหวานและพูดว่า สวัสดีป้าเย่ เนื่องจากกูชิวอี้เธอมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลเย่มาโดยตลอด กูชิวยี่ที่ติดตามเย่เฉินจึงได้รู้จักทุกคนในตระกูลเย่ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก ชายชราคนนี้มีชื่อว่าปู่เย่ส่วนลุงลุงและป้าล้วนถูกเรียกเหมือนเย่เฉินเรียก เย่ชางมินยิ้มและพูดกับกูชิวยี่ว่า โอ้ที่รักฉันตั้งตารอวันที่เธอจะเรียกฉันว่าป้าโดยตรง และอย่าเรียกฉันว่าป้าเย่เลยมันดูห่างไกลเกินไป คำพูดของเย่ชางมินทำให้กู้ชิวยี่หน้าแดงเล็กน้อย ตอนนี้เมื่อคุณทำตามเย่เฉินในการเรียกคนอื่นๆ คุณยังจะต้องใส่ชื่อสกุลไว้ข้างหลังชื่อนั้นด้วยเหรอ หลังจากที่คุณแต่งงานเข้ามาในครอบครัวจริงๆแล้ว คุณควรเปลี่ยนวิธีการพูดแล้วคุณไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อสกุลไว้ข้างหลังอีก จากนั้นคุณก็สามารถเรียกฉันว่าป้าเฉยๆได้ เย่เฉินเริ่มรู้สึกชินชาต่อทัศนคติของตระกูลเย่และตระกูลกู่แล้ว เขาจึงไม่ได้พูดอะไรเขาหันกลับไปมองโรลส์รอยซ์ที่อยู่ข้างหลังเขา กู่หอยานจงกำลังจอดรถของเขาไว้ข้างๆรถธุรกิจของเย่เฉินจากนั้นก็ลงจากรถพร้อมกับภรรยาของเขา ลุงเย่ชางมิน ทันทีที่กู่หอยานจงลงจากรถเขาก็ทักทายทั้งสองด้วยรอยยิ้มทันที เย่จงฉวนและเย่ชางหมินลูกสาวของเขามองไปที่ทั้งคู่และทำท่าตกใจมากจนพูดไม่ออก ทั้งสองสังเกตได้ว่าทั้งคู่ดูเด็กกว่าเดิมมาก จนแทบจะเด็กเกินไปเลยด้วยซ้ำ ทั้งคู่ดูเหมือนคู่รักวัยกลางคนอายุ 30 ต้นต้นทั้งคู่มีรูปร่างดีและอุปนิสัยดีเยี่ยม เรียกได้ว่าเหมือนเป็นคู่รักคนดังในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ เย่ชางมินอดประหลาดใจไม่ได้หลินว่านชิวอายุใกล้เคียงกับเขา แต่เธอดูดูแลตัวเองได้ดีมากเธอทำมันได้อย่างไร เย่จงฉวนมองเห็นเบาะแสได้ในทันที เขาคิดในใจด้วยความรู้สึกขมขื่นในใจ ดูเหมือนว่าคู่สามีภรรยาจากตระกูลกู่ คงได้กินยาฟื้นฟูไปหมดแล้วและเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์แล้ว มันต้องไม่ใช่ครึ่งเม็ดหรอกอาจจะเป็นคนละเม็ดเลยก็ได้ เป็นเวลานานมากที่เขาใฝ่ฝันที่จะได้ยาฟื้นฟูเต็มเม็ด เขาพยายามอย่างหนักเพื่อแสดงสิ่งดีสิ่งดีต่อหน้าเย่เฉิน เป็นเวลานานแต่เขากลับได้รับเพียงครึ่งเม็ดในงานประมูล และฉันก็แก่แล้วและเหมือนฉันมีดาวเพียงครึ่งดวง ในทางกลับกันเขากู่หอยานจงและหลินว่านชิวต่างก็มีอายุเพียงต้นๆ50เท่านั้น พวกเขากลับจะได้รับยาฟื้นฟูร่างกายทั้งเม็ดได้อย่างไร นี่ไม่เพียงแต่จะไม่ยุติธรรมกับเขาเท่านั้น แต่ยังไม่น่าจะมีความจำเป็นอีกด้วย แม้ว่าก่อนหน้านี้เย่เฉินจะคือบอดตาย แต่ตัวเขาก็แทบจะกินไม่หมดหรือราวกับว่ากู่หอยานจงและภรรยาของเขาไม่น่าจะเคยหิวเลย และดูเหมือนพวกเขาก็ได้กินอิ่มดีอยู่ดีเพราะเย่เฉินและได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่จงฉวนก็ยิ่งรู้สึกหดหู่มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าที่จะแสดงใบหน้าหดหู่นี้ต่อหน้าเย่เฉินได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงทักทายพวกเขาด้วยรอยยิ้ม โอ้หอยานจงว่านชิวพวกคุณสองคนดูแลตัวเองดีมาก พวกคุณไม่ได้ดูเหมือนคนวัยกลางคนเลย พวกคุณเหมือนเป็นคนหนุ่มสาวโดยสิ้นเชิง เย่ชางหมินก็อิจฉามาก เธอเดินไปหาหลินว่านชิวอย่างรวดเร็วและถามด้วยรอยยิ้ม ว่านชิวคุณและพี่กูดูแลรูปลักษณ์ของพวกคุณได้อย่างไร สอนฉันด้วยสิคุณเห็นไหมฉันใช้เงินจำนวนมากในการดูแลรักษาตลอดทั้งปี แต่ผลที่ตามมาแย่กว่าของพวกคุณมาก หลินว่านชิวรู้สึกเขินอายเล็กน้อยชั่วขณะ ไม่รู้จะตอบอย่างไร เดิมทีเธอหารือเรื่องนี้กับสามีของเธอแล้ว ว่าถ้ามีคนภายนอกถามถึงเรื่องนี้จริงๆ ให้เธอแค่แก้ตัวไปว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามทางการแพทย์ตัวใหม่ที่ยังไม่ได้นำออกสู่ตลาด แต่ตอนนี้คนที่ถามคำถามเธอคือป้าของเย่เฉิน และเย่เฉินก็อยู่ตรงหน้าเธอด้วย ถ้าเธอโกหกตอนนี้ก็คงจะดูไม่ดีแน่ ดังนั้นเธอจึงงอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างอึดอัดใจ นี่ บางทีมันอาจจะอธิบายได้ไม่ชัดเจนในไม่กี่คำ เย่ชางมินรีบพูดว่า เฮ้มีอะไรเหรอ ถ้าคุณไม่สะดวกที่จะพูดแค่แนะนำคนติดต่อให้ฉันแล้วฉันจะติดต่ออีกฝ่ายโดยตรงในภายหลัง ฉันสามารถจ่ายเงินจำนวนเท่าใดก็ได้ ตราบใดที่มันมีผลที่ดีเหมือนกับคุณ เย่จงฉวนถอนหายใจในใจ ชางมินเอ้ยชางมินคุณไม่รู้อะไรเลยว่ายาฟื้นฟูนี้มันแพงแค่ไหน ถ้าคุณรู้คุณจะไม่พูดแบบนี้แม้ว่าคุณจะขายทั้งตระกูลเย่คุณก็จะได้รับผลตอบแทนเพียงเม็ดเดียวเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงกระพริบตาให้เย่ชางมินเหมือนบอกเธอว่าอย่าถามคำถามอีกต่อไป จากนั้นเขาก็เขียนคำว่า ยาฟื้นฟู สามคำลงบนหลังมือของเธอเบาๆด้วยนิ้วของเขา เมื่อเย่ชางมินตระหนักว่าชายชรากำลังเขียนเกี่ยวกับยาอายุวัฒนะฟื้นฟู เธอก็ตกตะลึง เธอรู้เรื่องยาฟื้นฟูร่างกายมาบ้างแล้ว และชายชราก็เคยพูดถึงเรื่องนี้กับเธอมาก่อน นั่นคือสิ่งที่ครอบครัวอันยอมจ่ายเงินมากกว่า 300,000 ล้านเหรียญสหรัฐในการประมูลในคราวนั้น แต่ก็ยังไม่สามารถซื้อมันได้ เธอตกตะลึงทำไมตระกูลกู่ถึงมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ แม้แต่ตระกูลเย่เองก็ไม่สามารถซื้อยาประเภทนี้ได้ แต่ไม่เพียงแต่ตระกูลกู่จะซื้อมันได้เท่านั้น แต่แม้แต่คู่รักทั้งคู่นี้ก็สามารถกินมันได้ทั้งคู่ แต่เมื่อเธอเห็นเย่เฉินยืนอยู่ข้างๆพวกเขาเธอก็เข้าใจในทันที แน่นอนว่าตระกูลกู่ไม่น่าจะมีทรัพยากรทางการเงินเพียงพอที่จะซื้อยาฟื้นฟูร่างกายนี้ได้ แต่เย่เฉินนั้นใจดีกับครอบครัวของพวกเขาเสมาอามา ดังนั้นดูเหมือนว่าเย่เฉินควรจะเป็นคนให้ยานี้กับพวกเขา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่ชางมินก็รู้สึกหดหู่ในใจเล็กน้อย ฉันเป็นป้าของเย่เฉินแท้ๆ ถ้าพูดตามตรรกะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างป้ากับหลานถือว่าใกล้ชิดกันที่สุด แต่น่าเสียดายที่ฉันเคยหยิ่งยโสเกินไปและเคยทำให้เย่เฉินในจินหลิงขุ่นเคือง ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองตึงเครียด ตอนนี้ดูเหมือนว่าหากฉันต้องการยาฟื้นฟู ฉันเกรงว่าจะไม่มีโอกาส เย่ชางมินรู้สึกเศร้าเล็กน้อยหากเธอรู้ว่าหลานชายของเธอมีความสามารถมากขนาดนี้ ทำไมเธอจะต้องไปทำเป็นโอ้อวดต่อหน้าเขาและแม่ยายของเขาด้วยนะ เย่เฉินซึ่งยืนอยู่ข้างๆเห็นว่าปู่และป้าของเขากำลังอารมณ์เสีย เขาจึงยิ้มอย่างใจเย็นและพูดว่า ปู่ป้าอย่าคุยกันในสนามเลยอากาศค่อนข้างหนาวเข้าไปคุยกันข้างในกันเถอะ